ครับก็กลับมาต่อกัน Monster Paradise ตอนที่ 108 กันเลยนะครับ ตอนสิ่งของลึกลับ มันเป็นช่วงดึกและถนนมีเพียงแสงดวงจันทร์ ในซอยที่เงียบสงัดในเมืองเชี่ยกง ชายในชุดคลุมสีดำได้แทงชายวัยกลางคนที่กำลัง เมาเข้าที่อก ชายคนนั้นไม่สามารถพูดอะไรได้ เขาล้มลงบนพื้น คนที่คอยอยู่ในชุดสีดำดึงมีดออกและกดมือของเขาลงบนบาดแผลของร่างที่ตายแล้ว มือที่สะอาดของเขาดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยชั้นของยางขณะที่ของเหลวสีดำไหลเข้าไปในบาดแผล ในเวลาต่อมาชายในชุดดำก็เอามือออกและลุกขึ้นยืน เขาถอดหมวกออกและดึงผิวหนังบนใบหน้าของเขาที่ดูราวกับเปลือกไม้ หน้าภายใต้เปลือกไม้ก็กลายเป็นผิวหนังของมนุษย์ อ้าย หญิงสาวผู้หนึ่งกรีดร้องเมื่อเห็นชายคนนั้นในซอกซอย ชายในชุดสีดำรีบวิ่งไล่ตามเธอไป ช่วยด้วย มอนสเตอร์กำลังฆ่าคน หญิงสาวกรีดร้อง หลังจากที่พยายามไล่จับหญิงสาวคนนั้นอยู่สักพักหนึ่ง ชายในชุดสีดำก็เห็นใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ เขาจึงวิ่งหนีไป มันคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกับสองคนที่กำลังลาดตระเวน ในตอนเช้าหลินฮวงนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารอ่านข่าวบนเครือข่ายหัวใจหลังมื้อเช้า เขาเห็นบทความในห้องที่เขาอยู่ เขาจึงคลิกเข้าไปอ่าน ก่อนเช้ามืดในวันนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเมืองเชี่ยกงได้จับกุมตัวฆาตกรได้ จากร่างคนตายในสถานที่นั้น ฆาตกรดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในผู้ร้ายของคดีฆาตกรรมล่าสุดในเมือง ลักษณะของฆาตกรและเหตุผลในการฆาตกรรมยังไม่ทราบแน่ชัด และยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวน พี่กำลังอ่านอะไรอยู่คะ หลินชินที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขาถามเมื่อเขาเห็นเขาดูไม่โอเคกับข่าวนั้น เขาเพิ่งจับฆาตกรที่กระทำความผิดในคดีล่าสุดได้ หลินฮวงมองไปที่หลินชิง และสังเกตเห็นว่าจานของเธอว่างเปล่า น้องอิ่มไหม ถ้ายังไม่อิ่มกินอีกได้นะ เขาพูดกับเธอ หนูจะกินผลไม้ค่ะ หลินชินกล่าวและลุกขึ้น เพื่อไปหยิบจานผลไม้ พี่ ทำไมพี่ถึงทำหน้าบึ้งกับข่าวด้วยล่ะ มันไม่ใช่เรื่องดีเหรอ ที่พวกเขาจับฆาตกรได้ หลินชินถามอย่างอยากรู้อยากเห็นขณะที่กินผลไม้ที่เธอหยิบมา ไม่มีอะไรหรอก พี่แค่รู้สึกว่าฆาตกรนั่นไม่ใช่มนุษย์ แต่จากสิ่งที่ข่าวรายนี้รายงานมา ผู้กระทำความผิดที่เขาจับได้เป็นมนุษย์ หลินฮวงเปิดหน้าข่าว แม้ว่าเขาจะคิดว่ามันแปลก แต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะคิดมาก บางทีพวกเขาอาจจะจับผิดคน หลินชินพึมพำ เธอไว้ใจสัญชาตญาณของพี่ชายเธอ เลิกพูดถึงเรื่องนี้เถอะ มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเรา หลินฮวงพูด และโยนเบอร์รี่สีแดงเข้าปาก ดูเหมือนว่าความปลอดภัยของเมืองเซี่ยกงจะไม่ค่อยน่าไว้ใจ เราจะเดินเล่นในช่วงกลางวันและกลับมาก่อนมืด เราพยายามหยุดการเดินทางประมาณ 4 ถึง 5 โมงเย็น และกลับมาทานอาหารค่ำ หากเป็นไปได้เราควรจะอยู่ที่นี่ในตอนกลางคืน เขากล่าวกับหลินชิน นั่นคือพวกเราต้องเปลี่ยนกำหนดการของเราหรือคะ หลินชินกล่าวด้วยความผิดหวัง เราสามารถเพิ่มเวลาในการทำกิจกรรมได้ มันจะโอเคถ้าเราใช้เวลาในการสำรวจเมืองมากขึ้น น้องมีเวลาพักผ่อนในช่วงฤดูร้อนเกือบ2 เดือน ถ้าไม่รวมเวลาในการเดินทาง น้องจะมีวันหยุดอย่างน้อย1 เดือนครึ่ง ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายในกลางเมือง เราสามารถสำรวจได้ทุกซอกทุกมุม แม้ว่าเราจะต้องเพิ่มเวลาเที่ยวไปอีก1 สัปดาห์ก็ตาม ก่อนที่คดีฆาตกรรมจะได้รับการแก้ไข มันจะดีกว่า ถ้าเราอยู่ที่โรงแรมตอนกลางคืน หลินฮวงอธิบาย อย่างนั้นก็ได้ค่ะ หลินชินพูดและทำหน้ามุ่ยด้วยความไม่พอใจ แม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจ เธอก็ยอมรับข้อเสนอของหลินฮวง เพราะเธอรู้ว่าไม่ควรออกไปเที่ยวเมืองเชียงกงในเวลากลางคืน ทั้งคู่ออกมาจากโรงแรมหลังอาหารเช้า และภายใต้การแนะนำของหลินชิน เขาขี่หมาป่าวิริเดียนและ เดินทางมาถึงสถานที่แรกในใจกลางเมือง พิพิธภัณฑ์เชี่ยงกง ของส่วนใหญ่ในพิพิธภัณฑ์เชี่ยงกงถูกขุดจากซากโบราณสถาน ส่วนใหญ่มาจากเมืองเก่าในสมัยก่อน ของสะสม สองชิ้นนั้นมาจากซากโบราณสถานของเชี่ยงกงและมัน ตั้งอยู่บนกลางห้องโถง หลินชินอธิบายให้หลินฮวงฟัง หลินฮวงรู้ข้อมูลทั้งหมดที่เธอพูดเพราะเขาอ่านทั้งหมดบนเครือข่ายหัวใจแล้ว เนื่องจากน้องสาวของเธอดูเหมือนจะสนุกกับการเป็นไกด์นำเที่ยว เขาจึงฟังโดยไม่ขัดเธอ เขาสนใจพิพิธภัณฑ์เพียงนิดเดียว เมื่อตอนที่เขาอยู่บนโลก เขามีความคิดเพียงอย่างเดียวในพิพิธภัณฑ์ สิ่งของแต่ละชิ้น ล้วนมีราคาที่ประเมินค่าไม่ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาแทบจะไม่แวะ ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ใดเลย อย่างไรก็ตาม โลกนี้มีความแตกต่างกันเนื่องจาก มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายให้เขาดู เขาสามารถเรียน รู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกใบนี้ได้ โดยการศึกษาข้อมูลจากทางประวัติศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เชียงกงสามารถเข้าชม ขออภัยครับ พิพิธภัณฑ์เชียงกงสามารถเข้าชมได้ฟรีตั้งแต่ต้องมีการยืนยันตัวตน หลังจากเสร็จสิ้นการตรวจสอบที่ทางเข้า พวกเขาก็เข้ามาในพิพิธภัณฑ์และเรียนรู้ ได้ว่ามีผู้เข้าชมจำนวนมาก สวัสดีค่ะ พวกคุณทั้งคู่มาด้วยกันใช่ไหมคะ หญิงสาวคนหนึ่งในเครื่องแบบสีขาวถามขณะที่เธอเข้ามาหาพวกเขา พวกเขาทั้งสองพยักหน้าให้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันสามารถเป็นไกด์ให้พวกคุณได้ เธอกล่าวต่อ หลินฮวงรู้ว่าไกด์นำเที่ยวเป็นบริการฟรี แต่บางคนก็ชอบที่จะ เยี่ยมชมในแบบของตัวเอง แทนที่จะเดินตามไกด์นำเที่ยว เขาหันไปถามหลินชินถามว่า น้องต้องการไกด์นำเที่ยวไหม นั่นคงจะดีนะคะ หลินชินตอบขณะที่มองไปที่ ของสะสม มีผู้คนมากมาย และบางคน ไม่เคยอ่านข้อมูลจากเครือข่ายมาก่อน งั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หลินฮวงกล่าวและพยักหน้า ให้ไกด์ เชิญตามฉันมาเลยค่ะ เธอนำเขาทั้งคู่ชมนิทรรศการต่างๆ หลินฮวงได้รู้อะไรมากมายจากไกด์นำเที่ยว หลินชินเองก็เช่นกัน เธอถามคำถามมากมายและไกด์นำเที่ยวก็สามารถอธิบายรายละเอียดได้ทุกคำถาม1 ชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็พากันไปที่ห้องโถง ห้องโถงไม่ใหญ่ และมีขนาดไม่ถึง300 ตารางเมตร หลินฮวงเห็นของสะสมที่โชว์อยู่กลางเมือง เมื่อเขาก้าวเข้าไปในห้องโถง สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ก็ได้ดึงดูดความสนใจจากสายตาเขา เขาชำเลืองตามองเพื่อยืนยันสิ่งที่เขาเห็น จากนั้นเขาก็เดินอย่างเร่งรีบไปตรงกลางและขณะที่เขาเดินไปใกล้ ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นอย่างประหลาดใจ ทั้งสองเห็นเขาและเดินตามมา มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ หลินชินถามหลินฮวงอย่างแปลกใจ ไม่มีอะไร พี่แค่อยากรู้เกี่ยวกับของเหล่านี้ หลินฮวงพยายามสงบสติขณะที่เขาจ้องมองไปยังของสะสมที่อยู่ตรงกลางเป็นเวลานาน มันเป็นแล็ปท็อป มันถูกเปิดและวางไว้ในกล่องที่โปร่งใส หน้าจอของคอมพิวเตอร์แตกละเอียดและมีรูขนาดเท่ากับกำปั้นที่แป้นพิมพ์ มันถูกเผาที่ด้านข้าง แต่เป็นแป้นพิมพ์ยังคงเหมือนเดิม เขารู้สึกทึ่งขณะที่เขาไม่เคยเห็นคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปมานับตั้งแต่เข้ามาโลกนี้ นี่คืออะไร หลินฮวงทำอะไรไม่ได้จึงถามไกด์นำเที่ยว นี่คือคำถามแรกของพวกเขาตั้งแต่เข้าพิพิธภัณฑ์ ของสะสมเหล่านี้ถูกขุดขึ้นจากโบราณสถานเชี่ยกงขณะที่ทั้งสองด้านเป็นเพียงของตกแต่ง ส่วนอันที่ตกอยู่ตรงกลางนักโบราณคดีพยายามขบคิดอย่างหนัก แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร เพราะไม่มีใครรู้พวกเขาจึงเรียกมันว่าสิ่งของลึกลับ ไกด์นำเที่ยวอธิบาย เธอรู้สึกลำบากใจที่ไม่อาจตอบคำถามของเขาได้ สิ่งของลึกลับ เขาพึมพำเมื่อได้ยินคำตอบของไกด์นำเที่ยว หลินฮวงมั่นใจทันทีว่าแล็ปท็อปนี้ถูกนำติดตัวมาโดยนักเดินทางคนอื่นที่มายังโลกนี้ ดูเหมือนว่าฉันต้องเดินทางไปยังโบราณสถานเชี่ยกงซะแล้ว เขาคิดกับตัวเอง ก็จบลงไปนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 108 ก็อ่านผิดพลาดกันใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ